สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุขคนเด้อจ้า อีพ่อมายามพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เมืองนอก
พอหายาว
อืม
<laughs>
ไป
อืมสบายดี
เห็นอัน เห็น
ยับไม่ที่กล่องเลย
อืม
ที่ท้ายแน่อะ
อืม อืมสบายดีอืม
เห็น เห็นเพิ่นในกล้องน่ะคือว่าเฒ่ากว่านี้เฮาว่าเอออันซ้ำอีพ่อ <laughs> เพิ่นมาเห็นตัวจริงเพิ่นคือยังหล่ออยู่อะ <laughs> ยังหนุ่มยังบ่เฒ่า
เอาเรื่องจริงเลย หนุ่มเนาะ พอหักพี่น้องเอ้ยพอแพ้เนาะเพิ่น
อืม
อ่าได้เอ่อได้เบิ่งได้ชมได้รู้จักกันเนาะอย่างด้าน
อืม
YouTube นี่แหละพี่น้อง
อืม
ทำนิดมาก่อนเนาะครั้งแรก
อืม
เออกันย้อนอันนี้แหละ อันนี้หัน ได้ทั้งดี
อืม
ทั้งดีทั้งบ่ดีของอันนี้ฮะ ก็จังซั่นความดีความชั่วมันก็ไปไปนำกันตลอด
แม่นแล้ว แม่นแล้วพ่อเอ้ย
ปราศจากบ่ได้
อัน
เห็นจังซี่แล้วเฮามันก็ได้
แม่ติงเพิ่นคือสินอนแล้วเนาะซ้ำนี้เนาะ
นอนนะ
อ่า บางเทื่อเพิ่นโทรมาน่ะหนึ่งโมงกลางคืน <laughs> เพิ่นโทรหาไก่เพิ่นลืม โอ้ยลืมลืมลืมเพิ่นว่า
อ่ะตอนนี้มันจักโมงอยู่บ้านเฮา
บ้านเฮาตอนนี้บ่ายโมงพอ
บ่ายโมงอยู่พุ่นมันก็ สิบเอ็ดโมง
อ๋อ
อืม
สิบ สิบเอ็ดโมงกลางคืน
นอนเลยเนาะสิบเอ็ดโมงเนาะ
อ่านอนแล้ว เว้านำเลาอยู่ตอนกินข้าวเนาะก็
โดย หลังเฮากินข้าวหรือว่าอำลาวอยู่
อืม
อันอีพ่อมาก็เป็นเป็นเดือนแล้วบ่ฮอดแล้วพ่อ
อ๋อวันที่ยี่สิบหกบ่มื้อนี้
โดยวันที่สิบหก
นะได้เดือนหนึ่งแล้วเด้
เออพอดีเดือนหนึ่งเลย
เออ
<laughs> เดือนหนึ่งเลย
พี่น้องเอ้ย
เดือนหนึ่ง
เพิ่นสิอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่งว่ะ <laughs>
อยู่อีก ยี่สิบเอ็ดมื้อ
เออสิบเอ็ดมื้อ
ประมาณนี้แหละเกือบเดือนพู้นแหละ
ถ้าแม่นบ่
มาเวียกบ่พ่อมาเวียกอยู่อันนี้นี่
มาเวียกก็แม่นว่ามา กินก็แม่นมัน ทั้งสอง
พักผ่อนนำเนาะ
บ่
เออเออ
บ่ได้มาแต่พุ่นแหล้วเนาะบ่ได้มาแต่ไปผู้บ่หรือว่าแนวใด
แต่ เออแต่สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า
เพิ่นเคยมาใดสองพันสิบเก้า
เออเออเคยมาเลยเนาะอ่า
เออสองพันสิบเก้ามา
เพิ่นย่าง ย่างเลาะอยู่แถวหนทาง
บ่
เออ
โอ้ยพอตอนนั้นเราบ่ทันรู้จักกันเนาะก็
เออ อ่า
<laughs>
ซั่นก็สิได้ไปย่างเลาะ
อ่ะข้อยย่างอั่นตั้งแต่ดับเพลิงบ่มันมีโรง
อืมเออบ่อนดับเพลิง
โรงโรงบ่อนโรงแรมข้อยไปนอนอยู่โรงแรมตัวนั้น
ฮู้อยู่ฮู้อยู่ดับเพลิงนะ
ย่างมาข้อยก็ย่างกายตลาดตัวนี้ขึ้นไปอีกบ่ฮอดวัดใหญ่
ห้วยไกลเติบได้อยู่โรงสีเฮาแน่เด้อัน
อ่า
เฮือนพักอันนิรพลบ่เออแม่นแหละเนาะ
ข้อย
เออ
ข้อยย่างแต่เช้า
เฮือนพักนิรพลนั่นแหละ
ย่างแต่เช้ามันก็ยังเย็นอยู่
อืม
อืม
ข้อยข้อยข้อยคนข้อยมักย่างน่ะไปสวรรค์นี่ก็ย่างเขาสิว่าเป็นบ้า ย่างสองมื้อเรียนติด
<laughs> ไปสวรรค์ก็ยาก
คนมักย่างพี่น้องมี
เอ้าอัน ข้อยไป
<laughs> เอ
รถมีรางก็บ่จ้างได้พี่น้อง
อ เออ
ข้อยไปนอนอยู่แพไหม
อืม
แพไหมหนึ่งน่ะย่างแต่แพไหมมาบ่อนนั้น บ่อนโครงการแขวงแถวนั้นเด้แล้วก็มีอั่นสวนทานนั่นไกสอนน่ะ
พอได้ชมวิวนำ <laughs>
ข้อย เอ่อข้อยย่างแต่บ่อน สวนทานไกสอนนั่นลงไปฮอดพู้นแหละแคมป์ของ
อืมไกลเติบได้สวน
ไกลเติบ
สวนน่ะกะ
อ่ามื้อหน้ามาก็ย่างตั้งแต่แพไหมหนึ่งนั่น ไปเหาะไปธนาคาร ธนาคารการค้าอยู่ อั่น ข้างตลาดเก่า
เออหั้นแหละเรารู้อยู่
ตลาดเก่าออกแต่หั้นก็ไปตลาดใหม่สวรรค์ไช
ไอ้แบงค์
ก็บ่เมื่อยดอกย่างมันมีแต่
นาทีสาม
จนจนรู้สวรรค์ <chuckles>
ย่างหลายก็มีแต่ อืมมีแต่อยากแข้งปวดแข้งปวดขาเท่านั้นบ่เมื่อยปานใด
อืม
ส่ำนั้นก็ข้อยเคยย่างอยู่พู้นข้อยย่างอ้อมพวกเจ้าก็สิเห็นว่าบ่อนรูปเป็ดตัวเป็ดตัวไก่หลายหลาย
โดยแม่นๆ
ย่างหั้นสี่สิบกว่านาทีเดะจั่งอ้อมน่ะ
เออ
มันมันมันกว้างเดะ
อืม
แต่ก่อนหั้นแต่ก่อนโควิดข้อยยังไปแล่นแล่นบ่แล่นไวนะสองรอบแต่ละเทื่อข้อยไปแล่นรอบชั่วโมงปลาย
อืม
เมื่อบ่น้ำเถาเมื่ออเมริกาน้ำเถาบ่
อืมไปบ่
ไปบ่เมื่อน้ำเถาบ่
ไปอยู่อเมริกา
อยู่อเมริกา
บ่ไป <laughs> อยู่บ้านอยู่บ้านม่วนกว่าเนาะ
<laughs> ญี่ปุ่นเย็นได้เลยบ่ได้ร้อนได้
<laughs>
หนาวซ้ำได้
ให้ไปอาบน้ำก็บ่ไปเดะ
ยามนี้ก็ร้อนคือกันแหละอยู่พู้น
ร้อนบ่พ่อ
ร้อนแหล้วอยู่เมือง
อา
ซาคราเมนโตแถวลง
เมืองของเจ้าอยู่เมืองหยังก็พ่อ
ซาคราเมนโต
ซาคราเมนโต
อ่ามันเป็นเมืองเมืองหลวง มันเป็นเมืองน้อยดอกแต่ว่าเขาตั้งเป็นเมืองเมืองหลวงคนคนบ่หลาย
อืม
อืม
เมือง
เราน่ะเห็นเขาถ่ายคลิปลงแล้ว โอ๊ย แต่อยากไปย่างเล่น <chuckles> เป็นตาสิม่วนอือ
อีพอแล้วมันถ่ายเป็ดหลายๆเนี่ยจะเบิ่งอยู่คลิปอีพอ
เป็นตาสิม่วน เราว่าเป็นตาม่วน
เป็ด เป็ดธรรมชาติ
อืม
ตัวเป็ดตัวห่านแหล้วอยู่หั้นมีนกตัวดำๆหั้นนะนกหยังบ้านเราอัน
เป็นตาอยากไปพี่น้องเอ้ย
คิงก็ดำเดะนกเทื่อหลายก็หลายหลายตัวตัวห่านตัวที่ว่าตัวสีหม่นๆจักหน่อยหน่อยหนึ่งเขาฮ้องห่านแคนาดาเนาะของมีแต่ของป่าเบิดแหละ
อ๋อเนาะ
มันมาแต่บ่อนอื่นบางเทื่อมันก็ค่ำแล้วมันก็บินคืนเมือมันมีบ่อนเขาสงวนไว้ล่ะสัตว์ป่าน่ะเป็นบักกว้าง
อืม
อันนี้บ่อนมันมา
ยินแม่เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่า
บ่อนมันมาแว่มากิน
เป็นสัตว์สงวน
สงวนอยู่นี่
แม่ติ๊งเพิ่นก็เฮ็ดบ่ YouTube นี่
บ่
บ่เพิ่นบ่
หากหากเห็นเพิ่นมัก อั่น อัด อั่น วิดีโอลง เรานึกว่าเพิ่นเฮ็ดซะแล้ว <chuckles> เ
เพิ่นไลฟ์สดซื่อ
เออเพิ่น
ออ
อืมไลฟ์สดทาง Facebook
เพิ่นเพิ่นก็คิดจะเฮ็ด
เราน่ะเข้าเบิ่งตลอด <chuckles>
เพิ่นเพิ่นคิดจะเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ยากเลาเฮ็ดเวียกอันหนึ่งมาเรา
เออ ติ๊งเพิ่นเฮ็ดเวียก
แต่ว่าต้องข้อยอยากอยากมาอยู่บ้านอยากอยากเฮ็ดอันนี้แหละเฮ็ดเฮ็ด
อืม
เราได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะ
โดย
อยู่พู้นเราเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่
แม่น แม่นนั่นแหละ
ลางเทื่อเราเฮ็ดคนก็บ่เบิ่งก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดปานใด
แม่นอยู่ อยู่นอกเขาแฮ่งอยากเบิ่งใด๋ อันนี้น่ะ แถวนอกแถวบ้านอีพ่อน่ะเห็นบ่
เจ้าได้ บ่อนศึกษานำถามอีพ่อบ่อยากบ่อยากไปอเมริกาบ่
<chuckles>
<laughs>
อยากไปหั้นแหล้ว คันผัวไปนำ <chuckles>
เออก็พยายามบัดมันบ้านเมืองมันดีขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็ยากอยู่หั้นแหละ
อา
โดย
ยากอั่น
เดี๋ยวนี้มันอันใดมันก็แพง
มีมี
ปี้ยนต์ก็แพงเฮ็ดหนังเขียน
โควิด อือ
แม่น
หนังสือมันก็แพงเดะ
พู้นแหละเพราะถ้าเราถูกเลขพู้นแหละเพราะถูกหวยพู้นแหละ
<chuckles> แปดร้อยล้านบ่ แปดร้อยล้าน
ถูกหวยแปดร้อยล้านพู้นแหละ
เออ
แปดร้อยล้านกีบพี่น้องอะ
อืม มันก็
จั่งสิได้ไปเนาะ
อย่าไปหากินแบบอันพวกอาหารแบบอันเป็นข้าวจ้อข้าวจี่อะไรเด้เขาเจ้าเฮ็ดนะเป็นตาอยากเลย
<laughs>
<laughs> เฮาหั้นมักกินข้าวพวกข้าวจ้อข้าวจี่
เนาะอยู่นี่มันก็มีข้าวจี่เขาเจ้า
มีมันก็เนาะบ่คืออยู่พู้น
กินซุมื้อไว้
อา
ตอนเช้าน่ะนี่
อา
กินข้าวจี่ปาเต๊ะคุมื้อ บ่สู้กินปานใดแบบอาหารอ้อ
เอาอยู่พุ่นก็ร้านเวียดร้านจีนแหละมันก็หลาย
คนลาวก็หลายบ่พ้ออยู่พู้นน่ะ
หลายอยู่
คนเวียดก็มีบ่
เวียดก็หลาย
เออ
เขมร จีน
วัดนี่มีวัดลาวบ่เห็นอีแม่เราไปอะ
อืม
เอ่อ มีเมืองซุมข้อยอยู่หั้นมีสามวัด มีวัดไทย
อืม
วัดของคนไทยอันหนึ่งเป็นสี่
อืม
อ่า วัดเวียดนามก็มีเดะ
โอ้
เวียดนาม ก็เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบศาสนาพุทธคือกัน
โดย
เป็นห้า แต่วัดลาวมีสาม
โอ้
อยู่ อยู่ เมืองเล็กๆน้อยๆน่ะมีเบิดน่ะวัด วัดลาวน่ะ
อืม
คน คนลาวมี สี่ห้าสิบ ขึ้นไป
อืม
ก็มีแหละวัด
หลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อคนลาวบ่พ่อ
ผู้ใด
อ่าหลวงพ่ออยู่วัดนะ
เออ คนลาว
คนลาว
ส่วนหลายเขาเจ้าไปแต่พี้เดะ พวกครูบาอยู่เพิ่น
อืม
พวกคน คนรุ่นยังหนุ่มอยู่นะ คนสามสิบปลายสี่สิบนี่เขาเจ้าไป ไปแต่พี้ วัดแต่ละวัด
อยู่อยู่พู้นน่ะเขาเจ้าก็ดำนาอยู่บ่พ้อดำเด้เนาะ
มีอยู่
มีบ่
เออ
แถวอั่นข้างข้างเรือนซุมข้อยมันก็ผู้เดียวหั้นแหละ
เราได้ยินเขาเว้า
ผู้เดียวเฮ็ด
เออ
บ่แม่นสิ นาเขามันก็ส่วนหลายมันก็ ก็เป็นทุ่งต่อต่อกันคือกัน แต่ว่าผู้เดียวเฮ็ด ผู้เดียวเฮ็ดกุมเบิด
เออ
กุมเบิดเมือง
บัดบัดข้าวเดะซะกินกินข้าวจ้าวบ่
มันบ่ บ่คือว่า เอออันข้าวหั้น
หรือว่า
ข้าวจ้าวข้าวเหนียวมีเบิดอยู่พู้น
เออเขาเขาอีพ่อกินข้าวเหนียวได้
อืม
ข้าวก่ำ
เออ
เออ
ข้าวก่ำก็มีเออเออ
แกงหน่อหมอกหน่อไม้ก็กินบ่พ้อ
ข้าวก่ำมีเบิดน่ะอาหารอยู่พู้นน่ะ ข้อยว่า
เออ
ไปตลาดเอเชียอยู่พู้นน่ะ ข้อยว่าบ่ข้อยว่าเครื่องอยู่พู้นมีหลายกว่าอยู่พี้
อืม คือคือผักนี่นะเขาขายเป็นมัดเท่าใดสมมุติผักนี่นะ
อยู่พู้นบ่
อันส่ำกำหนึ่งนี่นะมัด
เออก็สิหว่างดอลปลายสองดอล
อืม
ว่านั่นแหละ
มันถูกเท่าใดวะเฮ้ยสิบพันบ่
สิบกว่าพัน
เออแพงเนาะ
เออ มันก็แพง
แพงอยู่หั้นแหละ
แพงอยู่ก็แพงกว่าอยู่พี้อยู่
อยู่ อยู่พี่ผัดอันอยู่พี่น่ะพันกีบเนาะ
มัน
สองพันพันกีบ
พันกีบ
ก็เอาตามฤดูกาลมันคือกัน
อ
อืม
คือ
ผักกับ
า
ฤเออ
ฤดูเนาะ
ฤดูมันยามเขาเจ้าปลูกยาก
อา
ยามหนาวจั่งซี้มันก็ คือฤดูร้อนจั่งซี้เขาเจ้าไผก็ปลูกไผก็ปลูก
แพงเนาะ
อืม
ส่วนหลายร้าน ร้านลาวเราตลาดบ่ได้ใหญ่ดอก มีคนม้งคนหยังเขาเจ้าปลูกนำหลังบ้านเขาเจ้า
อืม
เขาเจ้าเอาไป ไปขาย ตลาดใหญ่มันก็ ก็มีอยู่
หากพวกข้าวนี่เขาเขาเฮ็ดเองบ่หรือว่าเขานำเข้าพวกพวกข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่นะ
ไปแต่พี่แหละไปแต่ไทยแต่เวียดนามแต่นี่แหละ
อืมเขาไปแต่ไทย และแล้วเขาเฮ็ดเป็นธงขายบ่แบบธงละโลอิหยังแนวนี้นะ
เออเป็นถุงส่วนละถุงเบิ่งเด้อ ซาวห้า ซาวห้าพาวซาวห้าพาวมันก็สิวางสิบกว่ากิโลเนาะ
อืมเฮ็ดเป็นมีธงใหญ่ธงน้อย
ห้าสิบ ห้าสิบพาวเออใหญ่สุดนี่ว่าห้าสิบพาวนี่บ่ ตามพอซื้อมีแต่ว่าใหญ่สุดเพิ่นห้าสิบพาว
ธงใหญ่ธงน้อยพี่น้องเอ้ย
มันมันมีเบิดดอกข้าวอยู่พุ่นน่ะข้าวเจ้าข้าวเหนียว ข้าวก่ำมีฮอดข้าวฮ้าง อาหารการกินนี่ทั่วมันก็
อืม
ส่วนหลายก็ของอั่นในตู้เย็น
อืมแม่นแหละเนาะเขาเจ้าเฮ็ด
เป็นปลาปลามีหลายชนิดก็เขาเจ้าไปขายนำเรา
ปลาก็สิเฮ็ดเป็นแพ็กอยู่นะบ่ได้ขายกองคือบ้านเราแหล้วเนาะ
แต่ว่าปลาเป็นนี่ก็มีอยู่คือเราไปร้านจีนร้านใหญ่ๆเขาเจ้าน่ะ
<laughs> เออ เออ
ปลายังมีลอยอยู่นะนำมันถัง
อืม
เราอยากอันใดก็นั้นก็ได้คือว่าแล้วก็ปลาในตู้เย็น ส่วนหลายก็ปลานิลปลานั่นเขาเลี้ยง
เขาก็สิเลี้ยงคือกันนั่นแหละเนาะปลาอยู่พู้นก็เนาะเลี้ยงปลาแบบ
เอาปลานิลนี่เขาประเทศใดก็เลี้ยงเดะมัน
เออแม่นแหละ
ปลานิลนี่มันกินสบาย
มันกินสบายมันมันก็กระดูกใหญ่เดะมันบ่มีกระดูกน้อย
มันบ่มีก้างเนาะมีกา อยู่ตลาด มีกาเขาก็ยังขายเขาขายเป็นถุง
อืม
เขาเอาแต่ซี้นหนังมันเขาก็บ่เอาเอาแต่ซี้นมันแล้วก็กระดูกก็บ่มีแหละเขาเขาคั่ว
อืม
ถุงละสิบดอล สิบเอ็ดสิบสองดอลจังซี้ลางเทื่อมันก็มีสิบตอน
อืม
สิบตอนสิบกว่าตอนเดะ
โดย
กว่าตอนมันก็ คือสิสองตอนมันก็หกโตเนาะ
อืม
แม่นมันก็ได้หลายเติบเลยเนาะ
เออก็เอามาก้อยมันยังกินก็แซ่บอยู่
ได้หลายเติบอยู่แล้วซะ
มาเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังกิน เพราะปลานิลนี่มันมันมันแซ่บคันเราอยากเอามาปิ้ง มาเฮ็ด
แม่นแล้วพี่
พันเฮ็ดหยังกินเราก็ไปซื้อกันนำตลาด ปลาที่ว่าเขาเจ้า ใส่ตู้เย็นไปหั้นนะไปเราก็เลือกเอาตัวใดมันยัง บางคนเขาเจ้าก็รู้จักได้ปลาที่ว่ามันเข้าตู้เย็นโดนบ่เขาเจ้าเบิ่งตามัน
เออ
เบิ่งตามัน
เออ
คันตามันใสน่ะมันใหม่เนาะคันตามันขุ่นๆมันก็สิตัวเก่าแหน่
เออมันใหม่ ปลาเป็นถุงก็คือกันกับปลาเขาเจ้าปาดเอาแต่ซี้นเราไป
อืม
ไปบ่พอไปเลาะเลาะตลาดไปบ่
เบิ่ง ไปก็ไป
ยันเราจะเบิ่งของตลาด
อืม
ไปก็ไป
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้อีพอีพอไปเลาะหาอาหารสดก่อน <laughs> ไปเลาะเบิ่งอาหารสดก่อนพี่น้อง
ฝากอยู่ช่องดาวเรืองนะพอช่องเจ้านะฝากช่อง
เออๆฝากช่องแหน่เด้อช่องอ่าพ่อใหญ่ไพ
อาๆขอยาภัยพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่ไพเออฝากติดตามแหน่
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้ อจังไหนก็อ่าเป็นอ่าขออยู่ในอ้อมอกอ้อมกอดของท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเด้อเป็นพอหักพอแพงเนาะอ่าไปมาหาสู่กันได้บัดนี้เนาะ อ่ารู้จักอ่าบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วบัด ผ่านไปผ่านมาเนาะก็ให้พอมาแวะได้เด้อพ่อเด้อ
เออ
เอาล่ะพี่น้อง
มาได้ตลอดล่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีจ้า